ก็มื้อเช้านี้ครับพี่น้องนะครับ เลาะทุ่งเลาะทามานะครับผม นะครับ ก็ตามคูหนองนะครับ ตามงานนานี่แหละครับ พอดีมาเจอนะครับ มาเจอเห็ดนะครับ เห็ดนี่ครับ หลายครับ ออกหลายพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ เต็มอาญะ เต็มอาญะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ แม่นหมดบัดนี้ พุ้นน่ะ เป็นตามันเนาะพี่น้อง พุ้นน่ะ มีแต่เห็ด ทางนี้มัน พุ้นน่ะ มันก็สิเริ่มเฒ่าแน่พุ้นน่ะ เชื้อเห็ด เห็นบ่ ตามกอหญ้าหมู่นั่นครับ ตามกอหญ้า ตามหยังครับ พุ้นน่ะ แม่นหมดบัดนี้ เก็บบ่หวาดบ่ไหว พุ้นน่ะ จะเป็นหลายคักเห็ด โอ้ เบิ่ง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ถ้าพอกำลังเก็บอยู่พุ้นน่ะ หลายคัก เบิ่งพี้ พุ้นน่ะ เห็ดน่ะ นี่แหละเขาว่าคนดวงดีไปขี้ก็พ้อเห็ด นี่เก็บยังบ่ทันได้ถึงครึ่งนี่นี่ สิเต็มกะต่าแล้ว เสียดาย เสียดายว่ามาพ้อมันช้าไปนะครับ ดอกมันบานแล้ว มันเฒ่าแล้ว มันถืกฝน ถืกฝนเมื่อคืนนะครับ มันถืกฝนเมื่อคืนแล้ว เฮ็ดให้มัน ดอกมันเปื่อยครับ เดี๋ยวเก็บเห็ดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พุ้นน่ะ หลายคักหลายเนี่ย เบิ่งพี่น้องเบิ่งพุ้นน่ะ นี่แหละครับ ความอุดมสมบูรณ์ของอีสาน เต็มตาอะญะ ข้างป่าเขานี่แหละ